สวัสดีค่ะสาวๆเซต้าสกินแคร์ค่ะมาพบกันวันละนิดนะคะก็วันนี้นะคะกำลังเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำก็คือจาก ลูกค้าจะถามมาว่ากรณีที่ใช้ ครีมโสมน้ำนมโคจิกันแดดถ้าใช้แล้วเฉยๆไม่ขาวจะใช้อะไรต่อไปค่ะเป็นแน่นอนค่ะตาม step นะคะก็คือครีมอย่างที่บอกครีมเราเป็นสมุนไพรดีๆนั่นเองไม่ได้ใส่ประหลอดไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่น้ำหอมไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ฉะนั้นควรใช้เรารับรองได้เลยว่าใช้ครีมเราเนี่ยไม่แพ้ทุกคนผิวบอบบางที่เคยแพ้ง่ายใช้ครีมเราแล้วก็ไม่แพ้นะคะแต่กรณีเรื่องการเห็นผลอันนี้แล้วแต่สภาพผิวแล้วแต่สภาพผิวจริงๆแต่ขอบอกไว้ก่อนถ้าคุณมีวินัยในการทาครีมคุณดูแลตัวเองเลี่ยงแดดรู้จักดูแลตัวเองบำรุงสครับบ้างพอกบ้างใน1อาทิตย์ผิวจะขาวแน่นอนค่ะเพราะว่าครีมโสมครีมของเรานั้นเป็นตัวช่วยคุณเท่านั้นแต่จะขาวไวหรือขาวช้ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณขาวมากขาวน้อยขาวหรือไม่ขาวขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะอยากจะบอกว่าครีมเป็นส่วนประกอบนะคะเป็นส่วนประกอบถ้าคุณใช้ส่วนประกอบพวกนี้ให้มันเกิด ประโยชน์ใช้ส่วนประกอบพวกนี้ให้มันคุ้มค่าจริงๆมันจะขาวแน่นอนอย่างพี่ดาวเนี่ยบอกเลยพี่ดาวใช้มา 4-5 ปีแฟนก็ใช้มา 4-5 ปีนะคะทำไมถึงขาวได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้แอปไม่ได้แบบ แต่งหรืออะไรนะคะก็คือพอใช้พวกนี้มาละค่ะจะมาใช้กระปุกหนึ่ง2กระปุก3กระปุกแล้วบอกว่าพี่ไม่เห็นขาวเลยอ่ะหนูไม่ใช้และครีมพี่อ่ะไม่ดี อันนี้ถ้ามาพูดแบบนี้นะคะพี่ก็จะตอบดีๆพี่ก็จะไม่โกรธหรอกค่ะแต่พี่จะตอบดีๆว่า คุณใช้ยังไงคะคุณช่วยบอกพี่หน่อยคุณใช้ดีแล้วหรือว่าคุณมีความอดทนในการทาครีมหรือยังสภาพผิวคุณเป็นอย่างไรแล้วก็คุณทาครีมหรือคุณทาแบบไหนคุณดูแลตัวเองหรือเปล่า คุณใช้3กระปุกนี้คุณอย่าเพิ่งหวังสิคะว่ามันจะขาวนะคะเพราะครีมเราไม่ใส่ประหลอดถ้าครีมประหลอดแล้วคุณใช้กระปุกเดียวกระปุกเล็ก30กรัม40กรัมคุณก็ขาวแล้วแต่อันเนี้ยเป็นครีมที่ใช้ต่อเนื่องนะคะขาวแน่นอนถ้าขาวยังปลอดภัยด้วยนะคะ ครีมโสมตัวนี้มีส่วนผสมของน้ำนมนะคะมีส่วนผสมของน้ำนมเป็นหลักแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรคือขมิ้นชันสดแล้วก็ครีมโสมแล้วก็โสมแท้ๆนะคะไม่ได้ใส่สารฟอกสีผิวสารกัดสีผิวให้ผิวเป็นขาวขาวเสร็จแล้วก็จะเป็นลายตุ๊กแกในอนาคตอันนี้ไม่ใช้มา5 ปีผิวไม่เป็นไรตุ๊กแกเลยค่ะผิวกลับดีขึ้นดีขึ้นเน้นขาวปลอดภัยนะคะไม่ได้เน้นขาวอันตรายฉะนั้นคุณใช้มา 2-3 กระปุกคุณจะบอกว่าไม่ขาว คุณ ต้องดูตัวเองกลับไปดูตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองใหม่นะคะหรือมาหาเราก็ได้ให้เราดูแลให้เราจะแนะนำให้อย่างดีไม่มีเบี่ยงนะคะแล้วก็ บางคนใช้กระปุกเดียวขาวก็มีอย่างที่บอกแล้วแต่สภาพผิวของคุณใครใช้ครีมโสมน้ำมันโกจิกันแดดไม่ขาวพี่จะบอกว่าให้เพิ่มเป็นใช้สปีดนะคะใช้สปีดพร้อมกับสครับไปด้วยในขณะเดียวกันโสมน้ำนมโกจิกันแดดก็ไม่ควรงดใช้ทากลางวันด้วยนะคะเพราะมันกันแดดอันนี้ทากลางคืนหรือใช้นี้แล้วพี่ก็ยังเฉยๆอยู่นะมันเนียนนะแต่มันยังเฉยๆอยู่นะคะก็มาใช้ตัวนี้สิ ตัวนี้ทาหนาๆหน่อยพอกด้วยสครับจากอาทิตย์ละ2เพิ่มเป็น3ได้ไหมสครับเบาๆแต่หน้าหนาวงดนะคะงดสครับก่อนเพราะว่าผิวมันจะแห้งนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ขาวมาคุยกันเราจะดูแลอย่างดีไม่ใช่ว่าใช้กระปุก2กระปุกแล้วไม่ขาวเหวี่ยงทิ้งไปเลยอะไรอย่างนี้ถ้าคุณทำอย่างนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะคะกรณีนี้อยากจะบอกว่าลูกค้าที่ใช้น่ะ 90% 95% ของพี่โอเคกับครีมพี่มากแล้วพี่ก็กล้ายืนยันเพราะพี่ใช้เองครอบครัวพี่ใช้เองคนรอบข้างใช้เองพี่กล้ายืนยันว่าครีมตัวนี้ดีจริงๆดีจริงๆคุณภาพเห็นนะคะและที่สำคัญใครที่นำไปขายก็สามารถที่จะขายได้ขายมา5ปียอดไม่มีตกขายมา5ปีไม่มีลูกค้ามาด่าหรือมาเฟี้ยครีมมีแต่มาถามว่าพี่หนูใช้แล้วเนี่ยหนูยังไม่ขาวพี่ทำไงดีคะพี่จะแนะนำกลับไปค่ะนะคะคนขาวก็มีคนไม่ขาวก็มีอย่างที่บอกนะคะไม่ใช่ครีมเทพแต่เป็นครีมดีๆที่ควรใช้ต่อเนื่องคนเราทุกคนทาครีมอยู่แล้วทาตัวนี้ไปซะเลยตลอดชีวิตไม่ต้องไปหยุดมันจะโอเคดีกว่าไหมคะแค่นี้นะคะ